เนาะ อันนี้ก็ โอ้ พี่น้อง กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ กลางทุ่งไร่ทุ่งนา กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คน พี่น้องบ่ว่าสิในประเทศ และกะต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้กะในเวลาตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ หนาวๆ มื้อนี้พี่น้องเนาะ บ่าวเสียงพาพ่อแม่พี่น้องมาวัดพี่น้องเนาะ วัดศรีสะอาดโพธิ์ไซ บ้านโคกใหญ่ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต วัดบ้านของบ่าวเสียงเองพี่น้องเนาะ กะบ่าวเสียงกะสิมาอัปเดตอันนาที่ทางผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่ไว้วางใจให้บ่าวเสียงนี่เป็นสะพานบุญให้หั้นแหละพี่น้องเนาะ มามื้อนี้กะสิมาอัปเดตให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นได้รับได้ฮู้เบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ที่อันนาเพิ่นเจ้าเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานั่นแหละพี่น้องเนาะ หลักๆ กะสิมีเจ้าแม่องค์ธรณีพี่น้องเนาะ สององค์พี่น้องเอ้ย แล้วกะตามมาเจ้าภาพต่อยอดองค์พญานาคพี่น้องเนาะ แล้วกะบันไดขึ้นสวรรค์พี่น้องเนาะ โดยเดี๋ยวบ่าวเสียงขออนุญาตอ่านรายชื่อเพิ่มเติมจากทางผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้เพิ่นเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอยู่วัดบ้านของบ่าวเสียงนั่นแหละพี่น้อง หรือว่าฝากชื่อฝากเสียงไว้ในพระพุทธศาสนาเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ ท่านที่หนึ่งกะเพิ่นชื่อคอนสวรรค์ ศรีหาวงศ์พี่น้องเนาะ อยู่ทาง USA แล้วกะทางไมโก อัสคาแลงเต้พี่น้องเนาะ อยู่ทาง USA คือกันพี่น้องเนาะ แล้วกะผู้ที่สามพี่น้องเนาะ ทางพี่พัชรินทร์พี่น้องเนาะ อยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์พี่น้องเนาะ เป็นเจ้าภาพสองเจ้าภาพด้วยพี่น้องเนาะ เจ้าภาพที่หนึ่งก็ต่อยอดองค์พญานาคเฮาพี่น้องเนาะ แล้วก็เจ้าภาพที่สองก็เป็นเจ้าภาพต่อขึ้นบันไดนั่นแหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรายละเอียดนำกัน อันน่ะเพิ่มเติมอีกพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นเจ้าภาพในราคาเท่านั้นเท่านี้หั้นแหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ ในราคาที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพแต่ละช็อตแต่ละอันน่ะองค์พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมากะใกล้สิฮอดเดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำแล้วพี่น้องเนาะ อีกแค่บ่กี่วันเองพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็สิได้เฉลิมฉลองหอระฆังเฮานั่นแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่ามาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าเสร็จสิ้นกะบ่ถือว่ารวดเร็วไปอย่างด้วยดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทันได้พอปีซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าจวดเลยพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ว่าก็เดี๋ยวเฮาไปทักถามทางพระอาจารย์เพิ่น แล้วก็ทางวัดวาอารามเพิ่น ตอนนี้จักเพิ่นเฮ็ดสังอยู่พี่น้องเนาะ เสียงครุกคุกคั่วอยู่พี่น้อง น่าจะเตรียมงานเตรียมการที่จะมาฮอดมาถึงวันเฉลิมฉลองหอระฆังเฮา และก็ตรงกับวันที่บุญเดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำนี่แหละพี่น้องเนาะ ไป บัดนี้พี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายกัน ไปเบิ่งไปฮับไปชมนำกันพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะปาติโท หุ่งแสงสว่างพอดีพี่น้องเนาะ กะพระแสงอาทิตย์กะย้อนต่อมาทางตะเวนออกพี่น้องเอ้ยก็แยกเข้าไปในสีเนาะสีทองสีแดงเหลืองอำลามอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ กับพอดีบ่เสียงก็เอาน้ำมา ถวายให้ทางวัดเฮาพี่น้องเนาะเพื่อพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า มาแต่หลายบ้านหลายซองพี่น้องเนาะนินทางว่าพระอาจารย์ว่าประมาณ30หมู่บ้านว่าซั่นพี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่พี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เติบอยู่เด้พี่น้องเอ้ย บ่เชียงก็ได้ เอาน้ำมา แพ็คน้อยพี่น้องเนาะเอามาพอได้อันนี้ก่อน จำนวน8แพ็คพี่น้องเอ้ยเนาะ8แพ็คกันแล้วก็มื้อเฉลิมฉลองก็ เสียงก็ยังบ่ทันได้มีอันน่ะทางผู้ใหญ่ใจบุญที่อยากให้เป็นโรงทานพี่น้องเนาะโรงทานจัดในงาน อันน่ะเฉลิมฉลอง หอระฆังเฮานี่แหละพี่น้องเนาะหรือว่าหอกองพี่น้องเอ้ย บ่ถ้าบ่มีก็บ่เสียงก็มีแต่ว่าจะสิเอาน้ำพี่น้องเนาะ สิเอาน้ำแบบนี้แหละพี่น้องมาแจกจ่ายให้พี่น้องในเวลาบุญเดือน3ออกไม้3ค่ำ ผู้เพิ่นมาร่วมงานนั่นแหละพี่น้องเนาะสิเอาเป็นแต่น้ำเปล่าแล้วก็ขวดน้อยแบบนี้แหละพี่น้องเนาะถ้าเพิ่มเติมถ้าพี่น้องสนใจเพิ่มเติมหยังก็ จังว่ากันอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ย ชุดนี้บ่เสียงจะเอามาถวายทั้งบัตรเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ จำนวน8แพ็คพี่น้องเอ้ยเอาไว้นี่ก่อนเนาะ ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นพี่น้องเนาะบ่ได้เข้ามานานเลยเดี๋ยวมาเช็ครายชื่อทางผู้ใหญ่ ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพ นี่แหละพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นทาง เจ้าภาพ องค์ที่หนึ่งน่าจะอยู่พี่พี่น้องเอ้ย องค์ที่หนึ่งอยู่พี่เนาะอันนี้จะเป็นคอนสวรรค์สีหาวงศ์พี่น้องเนาะเป็นภาษาอังกฤษ จำนวนองค์สร้างนี่ก็ 15,000 บาทพี่น้องเนาะ15,000 บาทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นป้าย ป้ายนี้เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ ตามหลักบ่เสียงอยากให้เป็นป้ายหินอ่อน ที่บ่เสียงได้พูดคุยกับพระอาจารย์เนาะ แต่ว่าเพิ่นเอาป้ายแบบมันน่ะแบบยางมาพี่น้องเอ้ย มันบ่น่าจะมั่นคงปานใดพี่น้องเนาะ มันแตกมันหยังหรือว่ามันฉีกมันหยังเล็กน้อยบ้านเฮาก็รู้สึกว่าเพิ่นก็ขี้ลื้อแน่นะพี่น้องเอ้ยเทื่อมันฉีกมันหยังเนาะบ่เสียงก็เลยบ่อยากเอาป้ายหินอ่อนที่เป็นแกะสลักน่ะสิดีกว่าเนาะ มีแต่ว่าอันนี้ก็เอาติดไปก่อนจังว่าปรึกษาหารือทางพระอาจารย์เพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะเอามือเอายามที่ว่าใกล้จะมาถึงมื้อเฉลิมฉลองนี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้ทั้งผู้คนมากมายที่มาแสดงความยินดีมา หมู่มาทานมาทำบุญนำกันให้เพิ่นเห็นรายชื่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่เพิ่น อันน่าเป็นเจ้าภาพแม่นได้พี่น้องเนาะหลังจากจบสิ้นงานก็จังมาว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย ต่อองค์ที่สองเนาะองค์ที่สองก็ อันนี้ก็สิเป็นไมโก้ว่าพี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้ก็จำนวนคือกันพี่น้องเอ้ย 15,000 บาทพี่น้องเนาะ 15,000 บาทถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เหี่ยมห้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ไว้ พี่น้องมา ทำบุญพี่น้องเนาะรอบเช้าแล้วก็ลงมาตักบาตรเทโบแล้วก็เอาน้ำมาหยาดหรือว่าเอาโลบงดอกไม้มาตั้งคันเบงมาไว้มาวางไว้นี่ก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่เสียงบ่ยากินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แตกได้ เพราะมันเป็นยางนะพี่น้องเอ้ยมันก็สิบ่โอเคปานใดเนาะ เดี๋ยวจังว่ากับทางพระอาจารย์เพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊อโธ่พี่น้องเนาะรูปร่าง เดี๋ยวมาเบิ่งรายชื่อ อีกต่อไปพี่น้องเอ้ย อันนี้น่าจะเป็นรายชื่อของผู้ ศรัทธาเสาหลักองค์พญานาค สององค์เฮานี่แหละพี่น้องเนาะ ป๊อโธ่พี่น้องเนาะ เป็นภาษาลาวพี่น้องเอ้ย จำนวนก็ เดี๋ยวบ่เสียงขออนุญาตอ่านรายชื่อให้พี่น้องเฮาได้ฟังนำกันเป็นภาษาลาวพี่น้องเนาะ ผู้ศรัทธาสร้างพญานาคใหญ่พี่น้องเนาะ ไม่ออกศรัทธา แหลทวงศ์ แหลทวงศ์พอออกเครื่องแหลทวงศ์นามสกุลเดียวกันพี่น้องอยู่รัฐโพนิลาพี่น้องเนาะเป็นเงินจำนวน 44,000 บาทพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ น่าจะสององค์นี่แหละพี่น้องเอ้ยก่อนหน้าเนาะตามที่ผู้เชียงได้เบิ่งแล้วก็พอที่นี่ ทางย่าเพิ่นว่าอยากให้มันงามมันสวยก็เลยต่อหางขึ้นไปอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ยต่อหางขึ้นไปนะก็น่าจะเสียงบอีกประมาณอีกบัดนี้เนาะ ก็พอดีขาดต่อยอดบัดนี้พี่น้องเอ้ย ยอดมาก็พอดีมีทางพี่ พัชรินพี่น้องเนาะอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์พุ่นแหละพี่น้องเนาะสวิตเซอร์แลนด์ เพิ่นได้ต่อยอดมาพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะป้ายตัวนี้พี่น้องป้ายตัวนี้ก็ รวมทั้งสององค์เลย 14,000 บาทพี่น้องเท่ากับองค์ละ 7,000 พี่น้องเอ้ยนะได้ต่อยอดสมทบกันกับทาง พ่อเฮืองและก็ทางแม่รัศาพี่น้องเอ้ย สมทบก็ถือว่าได้เสร็จสิ้นเป็น องค์พญานาคที่เฮาได้ฮู้ได้เห็นแล้วก็สิได้กราบไหว้บูชาเบิ่งได้ฮู้ไปชมแล้วก็ถ่ายเป็นภาพที่อีก บันทึกกันพี่น้องเอ้ย แล้วก็ที่สองมาก็ เป็น เจ้าภาพบันไดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเจ้าภาพสร้างบันไดก็เป็นทางพี่พัชรินคือกันพี่น้องเนาะที่บ่เสียงได้เป็นสะพานบุญให้ทางพี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นจำนวน 30,000 บาทพี่น้องเนาะรูปร่างบันไดนี่บ่เสียงยังบ่ทันได้มาอัปเดตเบิ่ง จักเทื่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปรับไปชมนำกัน นี่แหละแต่ว่าตามที่ บ่เสียงได้พูดคุยกับทางผู้ใหญ่นี่ก็ ทางพี่เพิ่นสิเอาเป็นภาษาอังกฤษพี่น้องเนาะแต่ว่าการที่ คุยกันกับพระอาจารย์นี่เพิ่นอาจจะเข้าใจผิดกันพี่น้องเอ้ยอาจจะเข้าใจผิดกันก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะมีแต่ว่าตามที่บ่เชียงได้แนะนำไปนั่นแหละ หลังจากจบงาน เฉลิมฉลองหอกองเฮาวิทย์เดือน3ออกไม้3ค่ำนี่ก็ สิไล่ โลตัวนี้ออกแล้วเอาเป็นภาษาอังกฤษให้ทาง ผู้ใหญ่เพิ่นใหม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดตามสภาพเจ้าศรัทธาเพิ่น พี่น้องเนาะก็สิเป็นภาษาอังกฤษพี่น้องแล้วก็ยอดเงินจำนวนก็แบบนี้แหละพี่น้องเนาะโดยให้มันดีกว่านี้จักหน่อยพี่น้องมีแต่ว่าตามนี้ เอามาให้ทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นที่มาร่วมงานที่จะมาฮอดมาถึงนี่อีกแค่ บ่กี่วันเองพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็วันที่20น่าจะอีกวันที่24พี่น้องวันที่24 25เนาะ ใกล้แล้วพี่น้องอีกบ่กี่วันเอง อันนี้ก็ให้ทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาอ่านมาชื่อว่ามีเจ้าภาพเจ้าศรัทธามาสร้างมามูมาทานนำนั่นแหละพี่น้องฝากชื่อฝากเสียงไว้ใน หอกองเฮาพี่น้องเนาะหรือว่าพระพุทธศาสนาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขึ้นมารีวิวเบิ่งบันไดก่อนพี่น้องเนาะ ว้าโธ่ลมเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะลมบูบูเลยพี่น้องเอ้ย จะเป็นบันได พี่น้องเนาะ บันไดนี่จะเป็นบันไดเล็กพี่น้องเอ้ย เนาะบันไดเล็ก รู้สึกว่าแคบ <laughs> ประมาณ50นี่แหละพี่น้อง50เซนพี่น้องเนาะ ขึ้นมามุมสูงก่อนเป็นได้เด้นี่เนาะ ที่โทพี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้ก็พี่น้องกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ กลางทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้ก็มีแต่ของหอกองเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิแม่นคือกันพี่น้องเนาะป้าคือเรื่องแท้นี่ เดือมมากๆเลย กองสูงพี่น้องเนาะ นี่แหละขึ้นมากะสิเห็น มองไปนี่ก็ทั่วถึงเห็นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย พวกก็สิเป็นหลังคาบ้านเนาะ หลังคาบ้านดังสีขี้เมียงผู้พังจังใดก็เห็นเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าความสูงพี่น้องเนาะความสูงกัน มองเห็นไกล นะแค่บ่กี่วันเองเครื่องประลับประลาจังใดนี่เดี๋ยวเช้าจังมาว่าน้ำกันพี่น้องเนาะมีอย่างแน่ บ่เสียขออนุญาตลงข้างล่างก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยสิประมาณนี้พี่น้องเนาะสำหรับทางบันได ที่เพิ่นได้ สร้างพี่น้องเอ้ย บันไดก็แคบพี่น้องเนาะเป็นบันไดเด็กธรรมดา นะบัดนี้พี่น้องเนาะลงมาเบิ่งทางอัน สามเณรหรือว่าจั่วเฮา แล้วก็ทางทีมงานเพิ่นเนาะ น่าจะเทพื้นพี่น้องเอ้ยป๊อด เอาแต่เช้าแต่เช้าดิเนาะอันนี้เนาะ นึกอยู่เนาะอันนี้เนาะ จะเทรอบไปนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเพื่อให้ทันเวลาเดือน 3ของไม้3ค่ำ นะเดี๋ยวบ่เสียงขออนุญาตไป นมัสการทางย่าก่อนบัดนี้เพิ่นอยู่หรือบ่พี่น้อยเนาะ ฮะมื้อนี้ก็ย่าก็บ่อยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เสียงได้ถามทาง ลูกศิษย์เพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปสวรรค์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยไปแต่เช้าพุ่นเนาะน่าจะเดินทางไปสักอย่างนี่แหละ ว่าสิถามเพิ่มเติมเรื่องมาป้ายนี่แหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังว่ากันใหม่บัดนี้พี่น้องเอ้ย จังมาว่ากันใหม่เนาะแล้วก็จังอัน มาสิถามเพิ่มเติมว่าการพร้อมมีหยังแน่พี่น้องเนาะในการที่จะมาฮอดมาถึงเฉลิมฉลองเพิ่นได้ประรับประราหยังแน่เนาะ โอ้สบายดีเด้อเนาะ
สบายดีสบายดี
ยังคือเอาแต่เช้าแต่เช้าแท้นี่
โอ้ยมันงานเพิ่นอยากทำบุญทำทานเลยเฮ็ดมันแล้วไปเพิ่น้
โอ ให้มันแล้วท่านเดือน3บ่
เจ้าปู่เพิ่นท่านเดือนสามไปสามค่ำนี่
นี่เร่งได้บัดนี้เนาะ
เพิ่นสิเร่งให้มันแล้วไปน้ำเพิ่นอ่ะ
โอ้โธ่ ว่าอยู่นี่เนาะ
เพิ่นก็ เร่งเนี่ยตาเพิ่นเร่งให้มันแล้ว
สิเอาฮอดใช้ความกว้าง
สิอยู่แถวนี้ประมาณนี้แหละ
ฮอดกงม่วงพี่บ่
ประมาณก็ม่วงเกลือเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ
อ๋อ
ตรงนี้
เอาซ้ำไล่ก็เนาะซั่นน่ะไม่ได้ดึงไปพี่บ่
เจ้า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 
<laughs> ย่าบ่อยู่
งานไปสวรรค์
ว่าสิเอาน้ำมาสบายบ่อยู่ครับนี่เนาะ
เพิ่นไปเฮ็ดไปเวียกแน่หนังสือเพิ่น
ว่าสิเพิ่มเติมในการจัดที่เฉลิมฉลองนี่มีหยังแน่บ่เนาะโต๊ะเต้นตังจังใดนี่
กะ มันก็สิมีนี่แหละ
เตรียมลายอยู่บ่
มีตกมีเต็มนี่แหละ
ก็ว่ามีโรงทานโรงหยังนำบ่
มือ จังว่าเด้อ
มันบ่ได้แจ้งบอกบ่
ข้อยก็ยังบ่ฮู้นำเพิ่นก็บ่ถ้าถามเพิ่นเอง
อ๋อ
เนี่ยปู่เพิ่นมาจังถามเพิ่นเพิ่นประมาณเที่ยงเพิ่นก็ฮอดแหละ
นะถ้าบ่อยู่ซ้ำก็ เสียงก็สิได้เดินทางไปต่ออาจจะเป็นมื้ออื่นพุ่นละฉบับนี้เนาะ
เป็นมื้ออื่นจังมาใหม่จังมาเอานำเพิ่นใหม่
มื้ออื่นจังสิมาหาทางพระอาจารย์ใหม่
เจ้าเจ้าเจ้า
เพิ่มเติมพี่น้องเอ้ยว่า เตรียมเสริมฉลองนี่มีหยังแน่แล้วก็ได้ยินข่าวๆว่าคือว่ามีหมอลำนำบ่
คือว่าได้ยินผ่านบ่แม่นคือว่าลำดอกลำเรื่องซั่นใด
มีลำเรื่องนำเนาะลำเรื่องต่อกร
มีลำเรื่อง
โอ้ วันนี้แหละคนสิได้รับได้เบิ่งน้ำกันเนาะ
เจ้าเจ้า
โอ้แต่ว่าสถานที่เขานี่มันสิเพียงพออยู่บ่เนี่ย
ว่าซั่นแหละ ว่า
เป็นสิชี้แจงจังได๋นี่เนาะเพราะว่า
ชัดเจนว่าใดแหละ
หลักๆที่ผ่านมานี่
ออกมาคำนึงเพิ่นว่าคือว่าเพิ่นบอกมาว่าตั้งตอกตั้งเต็นนำ
อ๋อ
มือออกมาคำนึงมาตั้งเต็นเพิ่นบอกว่านั้น
ออกไม้หนึ่งคำนี่มาเตรียมสถานที่ตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์
เจ้าเจ้า
โดยแล้วก็แต่ว่าหลักๆแล้วนี่ ถ้าพื้นที่วัดแค่แบบนี้นี่ เป็นพวกเครื่องคายยังไงนี่ร
บ่เพิ่นเอาออกนอกเบิดเพิ่นบ่ให้เข้ามา
ับโคคนบ่ได้เนาะ อ๋อไว้ข้างนอกบ่ได้บ่อ๋อคือไปซั่นเนาะเพราะว่า
เอาข้างนอกเบิด เพราะว่ามัน
วัดเฮามันแคบ
เพราะว่าแขกหลายศรัทธาหลายเพิ่นมาหลาย
แม่นเพิ่นมาหมู่มาทานหลายแหละหม่องจอดรถเปิดล่างเนาะ
เพิ่นมาโมได้เพิ่นสิมาแต่ภาคพุ่นก็มาหลายว่าซั่น
มาฝั่งไทยครับเพิ่นบ่
คือว่า มาแต่ไทยคือว่าได้ยินเพิ่นว่าคือว่า40-50ชีวิตผู้ใด
ทางพระอาจารย์เนาะเพิ่นสินำทางญาติโยมมาประมาณ
เจ้าเจ้าเจ้า การเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิเอา
50-60 คน
ซั่นแหละตามแต่ยินผ่านหู
อ๋อโธ่
เจ้าสิเป็นคนจริงหรือบ่แม่นนะ
โดยอาจจะแม่นแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็มันไปมาง่ายสะดวกสบาย
เจ้าก็ว่าแล้วนะเจ้ามื้ออื่นเจ้ามาลงมาใหม่เจ้ามาใหม่มาสัมภาษณ์น้ำยาตาเฮาใหม่
โดย เดี๋ยวสิมาหาทางย่าใหม่เนาะว่ารายละเอียดจังใดกัน
ลายทำไมครับสิฮู้น้ำเจ้าพ่อเฮาแหละน้ำยาตาเฮาน้ำวัดเฮาเองแหละเจ้าวัดเฮาเองนั่นแหละ
โดย เนาะ
ไปเจ้าไป
ไปสาเนาะมีแต่ว่าก็เฮาสิขอโตก่อนซะเนาะเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยนี่ก็สิให้เพิ่นดำเนินการเนาะผู้ช่วยกัน เตรียมพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่ว่า เอาไว้มื้ออื่นหรือว่ามื้อหน้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเชียงสิลงมาใหม่พี่น้องเนาะหรือว่ามาถามอาจจะบ่ได้อัดคลิปบัดนี้พี่น้องเนาะ มีแต่ว่าน้ำในจำนวน8แพ็คในกะบ่เชียงสิเอาขึ้นไปไว้ในศาลาหรือว่ากุฏิพี่น้องเนาะมาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจังมาแจ้งทางพระอาจารย์อีกรอบหนึงพี่น้องเนาะ เป็นน้ำจำนวน8แพ็คพี่น้องเนาะ ใกล้แล้วพี่น้องเนาะมาชมบรรยากาศบนน้ำกันพี่น้องเนาะ วันที่วันขึ้น1ค่ำเดือน3พี่น้องเนาะเพิ่นสิได้จัดตะเกียม ประกาศให้ญาติพี่น้องอยู่บ้านโคกใหญ่เฮานี่แหละมา ร่วมสามัคคีกันอันน่ะกางเต็นท์กางหยังเพื่อเตรียมรับสถานที่ทั้ง ญาติพี่น้องเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นมาเยี่ยมมายามมา กินมาทานมาหมู่น้ำกันพี่น้องเนาะเตรียมสถานที่ให้เพิ่นแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย วันที่ 1พี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเฮิงมาหับมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย กะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะกะมื้อนี้กะทางพระอาจารย์บ่อยู่พี่น้องเนาะรายละเอียดเพิ่มเติมจังใดกะจะบ่ชัดเจนปานใดพี่น้องเนาะสำหรับทางพ่อแม่พี่น้องอยากร่วมทำบุญทำทานนำกันในวันเดือน 3ออกไม้3ค่ำที่จะมาฮอดมาถึง เฉลิมฉลองหอระฆังเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ โดยอาจจังใดก็บ่เชียงกะสิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องสำหรับทางรายชื่อทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่บ่เชียงได้แจ้งไปก็อาจจะได้คุยหลังไมค์อาจจะได้เปลี่ยนให้ทางเพิ่นใหม่พี่น้องเนาะเพราะว่ารายชื่อก็เป็นภาษาลาวบางเพิ่นก็อยากเป็นภาษาอังกฤษพี่น้องเนาะอันนี้เฮาก็ ขึ้นอยู่กับทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นได้พี่น้องเนาะโดยอาจจังใดก็บ่เชียงก็สิขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะสำหรับทางพ่อแม่พี่น้องอยาก ร่วมทำบุญ เดือน 3ออกไม้3ค่ำนี่ก็ บ่เชียงก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะโดยอาจจังใดก็ไปแล้วพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าของบ่เสียงอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะสบายดี